สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะ เป็นไดคะฮานอยเมื่อวานนะคะเนาะทั้งของประเสริฐทั้งของเซียนน้อยนะคะมีผู้ใดโชคดีแน่บ่คะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะเนาะแต่ก็คงสิบ่เยอะละค่ะแนวทางช่วงนี้ก็ เป็นติดๆขัดๆนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะเนื่องจากว่าพ่อบ่ค่อยมีเวลานะคะเนาะ อ่าพักผ่อนก็น้อยด้วยนะคะ อืม ก็พ่อก็ต้องไปทำงานแต่เช้านะคะเนาะกลับมาก็เอาเวลามาอ่าเคลียร์ตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ บ่บ่แม่นเป็นเรื่องอ่าง่ายๆนะคะเนาะ ก็ต้องใช้สูตรคำนวณแต่ละสูตร มาคิดค้นหา หาแนวทางตัวแม่นมาให้มาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามื้อนี้ก็มาพบกับฮานอยมัดรวมของพ่อจักหน่อยนะคะเนาะ อ่าฮานอยมัดรวมของพ่อเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็เข้านะคะมีเข้าเดี๋ยวเราสิได้ อ่าเบิ่งของ เมื่อวานนี้ของพ่อเสริฐนะคะ พ่อเสริฐน่ะเลาบ่ทิ้งห่างไปไสหรอกค่ะ เรื่องตัวแม่นความแม่นเนี่ยบ่ต้องกลัวค่ะ พี่ๆติดตามไว้เถอะ ถ้าดีบ่ดีก็แตกสามตัวเลยล่ะค่ะถ้าห่างหายไปสักนิดสักหน่อยสัก อ่าเว้นระยะสักนิดหนึ่งสักงวดสองงวดนี่เดี๋ยว เดี๋ยวมีแตกสามตัวค่ะของพ่อมีแน่นอนค่ะ มื้อนี้คนกำแพงก็ได้มากระชังปลานะคะเนาะเอาอาหารมาให้ปลานะคะ ช่วงนี้ก็ ว่าสิได้ว่างพักผ่อนมั่งก็ยังบ่ทันได้พักเลยนะคะเนาะเดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์งานอยู่บ้านอีกนะคะ ก็เพิ่นสิมีงานรับพัดยศของพระครูนะคะอยู่วัดบ้านคนกำแพงเองนะคะก็สิ พวกผู้เฒ่าผู้แก่มื้อฉลองเพิ่นก็สิมีพระระดับสัญญาบัตรนะคะ อ่าระดับพระครูเจ้าคณะทั้งหลายนะคะมา อ่าสมโภช ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิ ลมพัดซะกล้องไหวเลยค่ะพี่ๆ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิใส่ชุดขาวนะคะเนาะมื้อนั้นเนาะเป็นอ่า ให้เกียรตินะคะเพราะว่า สิต้องไปร่วมพิธีอยู่ในศาลานะคะ ก็ต้องกลับไปตัดชุดขาวให้พวกผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนะคะเนาะ เพิ่นเอามาเฮ็ดไว้ก็ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดให้เพิ่นเลย เดี๋ยวเราลองมาเบิ่งไอ้ ตัวเมื่อวานนี้นะคะของพ่อนะคะเนาะ ก็มีอ่าให้เห็นอยู่นะคะเนาะสามหก สามหกของพิเศษนะคะสามหก สามหกและอ่าวิ่งรูดล่างนะคะเก้าหนึ่งกะเข้าของพ่ออยู่ เก้าหนึ่งและอ่าเฉพาะกิจในเข่าคูเลยค่ะสามหกค่ะ แล้วก็อ่า ปกติปกติก็ตัวรูดก็ เข้าเลยค่ะห้าเจ็ดล่างนะคะเนาะ พี่ลองเบิ่ง นี่ของพ่อเมื่อวานนี้นะคะเนาะ กะ มีเข่านะคะหกสามสามหกนะคะ ของพิเศษนะคะเนาะ ของพิเศษแล้วก็รูดหนึ่งรูดหนึ่งกับเก้าหนึ่งก็ได้เลยนะคะเนาะ อ่าแล้วก็เจ็ดนะคะเจ็ดห้านะคะ ล่างที่ปกตินะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะแนวทางของพ่อ ก็บอกแล้วว่าของพ่อบ่ทิ้งหายไปใส่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจ้องสิแตกสามตัวอยู่หั่นล่ะค่ะบ่ต้องกลัว <laughs> จึงได้แตกแน่ถ้าอาการเป็นแบบเนี้ย อ่าครูบาใหญ่ชักสิโมโหแล้วถ้าอาการเป็นจั่งซี้จั่งใดก็แตกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งของมื้อนี้นะคะเนาะ เบิ่งของมื้อนี้ของพ่อนะคะเนาะ ของพ่อสิมาตัวใด แล้วเดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งของเซียนน้อยนะคะคนกำแพงก็สิฝากเซียนน้อยติด พ่อไว้จักหน่อยนะคะเพราะว่า <laughs> มันน้อยค่ะ สิไปแยกลงคลิปอีกอะโอ้ย เว้าหลายเดี๋ยวพี่ๆสิเบื่อค่ะก็บ่อยาก สาธยายมาก <laughs> ให้พี่ๆได้เห็นตัวเลขอ๋อ ของเซียนน้อยอยู่ใดน้อบัดนี้ ของเซียนน้อย เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแนวทางอันใหม่ของพ่อกันดีกว่าค่ะวันที่ยี่สิบหกของมื้อนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวของเซียนน้อยมีอยู่ค่ะเดี๋ยวของแพงสิเอาออกมาให้เบิ่ง นี่ค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกพฤษภาสองห้าหกเจ็ดนะคะเด่น สี่รองรองหนึ่งค่ะ กันเจ็ดค่ะรูดสามเด้อพี่ๆเด้อ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสามนะคะเจ็ดเจ็ดสี่สามศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้านะคะหนึ่งเก้าสองเก้า สองหนึ่ง สามหนึ่งสองเจ็ดห้าเก้าสี่เก้านะคะ หกศูนย์แปดหกห้าห้าสี่เจ็ดค่ะ เนี่ยค่ะมาพี่เลยค่ะสามตัวค่ะ สามตัวก็มีหกห้าห้านะคะศูนย์สามสามแล้วก็หนึ่งสามสาม ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดนะคะเจ็ดสี่สามนะคะเก้าสองสาม อ่าสองเก้าสองสองหนึ่งหนึ่งค่ะสี่หนึ่งเจ็ดค่ะ อ่าเฉพาะกิจศูนย์นะคะเนาะพิเศษหนึ่ง ปกติเจ็ดค่ะ วี ไอ พี ห้าค่ะพี่ๆค่ะ ของมือนี้นะคะมือนี้ก็ อ่าวันหยังอะวันอาทิตย์นะคะเนาะ วันอาทิตย์ ก็ตามนี่เลยนะคะพี่ๆค่ะ กะเดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเราก็จะไป อ่าติดตามฮานอยของเซียนน้อยนะคะเนาะลองลองเบิ่งอีกจักงวดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเซียนน้อยก็มีโตเข้าอยู่ค่ะหกสามกับศูนย์สี่ค่ะ <laughs> อุตส่าห์เข้านำเพิ่นอยู่ดอก <laughs> ค่ะพี่ๆก็แคปหน้าจอแล้วนะคะเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน คุณแพงก็ดีใจนะคะคันตัวเลขแนวทางเข้าก็หมายถึงว่าพี่ๆก็ได้อ่าปังได้หมานกันไปสักนิดสักหน่อยกับ ก็ยังดีนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวคุณแพงเบิ่งก่อนค่ะเหมือนสิเคลียร์ไว้แล้วนะคะของเซียนน้อยอ๋อเคลียร์ไว้แล้วค่ะพี่ๆแต่ว่าของแพง ไอ้ไอ้ไอ้เพิ่นขาด เพิ่นขาดหลุดออกมาค่ะคุณแพงเลยไปใส่กระเป๋าไว้พี่ๆค่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวเลขของเพิ่น อ่าของเก่าเพิ่นก็คือ อันนี้นะคะของเซียนน้อยของเก่าเพิ่น นี่นะคะของเมื่อวาน อันนี้ของเมื่อวานค่ะ วันที่ยี่สิบห้าค่ะ อ่าเนี่ยค่ะฮานอยเซียนน้อยนะคะเนาะ กะให้เล่นสามน้อยเลยนะคะ ก็มีหกแปดหกเจ็ดนะคะหกสามห้าสี่เจ็ดสามนะคะห้าแปดสี่ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งและศูนย์หนึ่งค่ะ กะข่าวอยู่ที่พิเศษนะคะสามหกและ วี ไอ พี ศูนย์สี่นะคะของเซียนน้อยเมื่อวานก็เข้าสอง สอง สองตำแหน่งนะคะบนทั้งคู่เลยนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งมื้อนี้กันค่ะ ก็ให้เบิ่งไปเลยนะคะเบิ่งให้จบไปเลย ขาดอีหลุดอีหลุยเบิดแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะของเซียนน้อยเพิ่นน้อยค่ะของกำแพงก็สิ ให้ลงไว้เลยค่ะมัน เพิ่นบ่มีเยอะค่ะ แนวทางฮานอยนะคะ หาฮานอยก็บ่บ่น้อยเด้ ฮานอยฟ้าวหลายก็เขียนตกบ่เป็นหยังนะคะพี่ๆให้อภัยกันแหน่เด้อนิดๆหน่อยๆนะคะคนกำแพงสิได้บ่ต้องเสียเวลา อ่าเซียนน้อยนะคะ ยี่สิบหก ก็มีแค่นี้แหละค่ะอ่าแนวทางของเซียนน้อยค่ะสองตัวสามน้อยนะคะเนาะ ศูนย์สามเก้าเก้าอ่า สามเจ็ดห้าสี่นะคะสามแปดเก้าเจ็ดสามสี่หกเจ็ด ห้าสามสี่เจ็ดนะคะเนาะมีแค่นี้เนี่ยของเซียนน้อยมีน้อยค่ะมีน้อยตัวพี่ๆแคปหน้าจอไว้นะคะนะ ก็ขอให้พี่ๆปังๆนะคะหมานๆนะคะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของสองเซียนนะคะเนาะ ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะพี่คะสวัสดีค่ะ